ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ
กดปักตะไคร้นำแน่ครับ
ปักตะไคร้ปักข่าปัก สวัสดีครับมื้อนี้พามากิน บักขามนะครับ ขามน้อย หรือบักขามใหญ่บักขามปานกลางนะครับ สงสัยสิเป็นบักขามปานกลาง
อืม
มามา อ้ายอ้าย ลงมือเลยนี่
ตายซับบ่ยังดอกสันบ่ยังดอกตัวบ่ยัง
อืม
อืม
เดี๋ยว สมแห้งสมแห้ง
แล้วก็แย่งมันบ่
สมแห้ง ไป
กินอ่างท้องอ่างใส
อืม
อ้าวมีหนอนพร้อมบ่
พูดน้ำลายแตกอยู่ไว้เลย
ต่างป้า มีดอกเอามันเหลื่อมเมๆๆมันเหลื่อมตะเวนบ่หรือหนอน อืม
ห่วยเรื่องยังไงสัก
หนอนเนี่ยครับ
นอนใหญ่
เอามัน ยับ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 อยู่นั่น
ไหนอะ
โอ้ย
ตัวกันอยู่
ว่าจังได๋หนอนน้อยๆนั่น
ไอ้เหี้ย
แนมอยู่มันยับยับยับมันเหลื่อมตะเวนบ่
กินส้มมะขามน้อยนำกันครับ
โอ้ย สมโพธิ
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ <laughs> นี่ล่ะตัวตัวก็กดไหลตัวโอ้ยนี่ล่ะ
โอ้ย
ลมตาแตกครับพี่น้อง สมแห้งสมแห้งสมแห้ง
อืม
แซ่บ
แหน่
โอ้ยมันจักของเสียบ
<laughs> เออ
เอาเอามาให้
ว่ายอดน่าจะเพิ่มขึ้นครับ ผู้เบิ่งก็น่าสิสามพันคนขึ้น
ยังยัง
ไอ้เฮ็ดหยัง ไอ้เฮ็ดหยัง
ครับ แจ่มแห้งไปแจ่วเนาะ ดีเลย
โอ้ยเด้นางจะมางามแท้ล่ะ
แซ่บจังได๋เจ้า
โอ้
อืม
เป็นจั่งใดครับ ทางนั้น
ราคาอยู่
อืม ใส่ใส่น้ำตาลยัง
อืม
เด็ดหลายเด็ดได้ แซ่บแห้งส้มส้ม
นัว รสอูมามิ
สงสัย สงสัยได้ลูกแล้วครับ
อืม เอาจะคำด้วยเอ้ยนี่ล่ะ
อูมามิ
โอ้ยแจ๋วโอ้ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะโอ้มามีล่ะ
อืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
สับตะไคร้
จับตะไคร้ปักตะไคร้
อ่า
ติดตามช่องกรรมกรหลวง channel นะครับ
เออ
โอ้ย สมแห้งครับพี่น้อง ฝากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ